3 2 1
ยินดีกับชัยชนะของ 3A ด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ต้องบอกว่าอายุ 41 ปีนี่เป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆ ซึ่ง 3A ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะฮะ ก่อนชกในวันนี้การเตรียมพร้อมของ 3A เป็นไงบ้าง
ก็ หลังจากที่ชกไฟท์ที่แล้วเสร็จผมก็ ซ้อมมวยต่อเลยครับ
ต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องเลยครับ
นะ แสดงว่าร่างกายซ้อมอย่างต่อเนื่องวันนี้นี่ก็ 100%
100%ครับ
กับคู่ชกจีนคนนี้ได้มีการศึกษาเขามามากมายขนาดไหนครับ
ก็ที่ผมเคยพูดไว้ว่าตั้งแต่เขาชกกับดิเบล่า ผมก็ได้ดูเขาชกแล้วก็ศึกษาช่องที่เขา เขาเรียกว่าจุดอ่อนของเขา ผมก็ได้ศึกษามาตลอดเพราะเขาเป็นนักมวยที่ อึดทน แล้วก็หมัดดีมากครับ
ครับ แผนการชก 3A ในยกแรกนี่ทำได้ตามที่วางเอาไว้ไหมฮะ
ใช่ครับผมวางไว้แบบนี้แล้วว่าเตะซ้ายจิ้มซ้ายแล้วก็แทงซ้าย ตามที่ได้ฝึกซ้อมมาครับ
เป๊ะเลยว่าอย่างนั้นนะครับแสดงว่าผ่านยกแรกไปดีมั่นใจว่าชนะแล้วยกแรก
ครับ
จนกระทั่งมาถึงยก2เกมเปลี่ยนไปจากเดิมไหม
ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ผมก็เน้นกว่ายกแรกครับเพราะผมเริ่มรู้แล้วเริ่มจับทางเขาออกแล้วว่าผมจะออกลูกไหนจะออกแบบไหน
ครับแต่สังเกตว่านักชกจีนก็พยายามที่จะเน้นหมัดมากขึ้นกว่าเดิมต่อย 3A 3A สังเกตว่าวันนี้หน้าเปิดไปหน่อยนะ
เปิดครับ
สังเกตนะ
ครับ
โดนหมัดเข้าไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
หมัดเขาไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่ว่าเร็วครับ
ยังทนได้
ครับ
นะผ่านทรงยกไปความมั่นใจมากขึ้น
ครับ
ยก3ยกสุดท้ายแล้วเขาต้องเร่งและเร่งแน่นอนเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ ผมรู้ว่าเขาต้องออกมาก็คือยกสามผมดูออกว่า เขาออกอาวุธเริ่มช้าลงครับ เริ่มช้าผมก็เลยมองเห็นอาวุธเขาผมก็เลยเก็บ อาวุธได้ครับ
นะแต่ยก3นี่บทไปบทมานี่กลายมาเป็นว่านักชกจีนแผ่วไปเอง โดนเข่าโดนโอ้โหเยอะมากเลยแทงเจือกเจือกเจือกเข้าไป เช็คบิลเรียบร้อยก็ได้ก็ครบยกก็ว่างั้นเถอะ นะฮะ ไฟนี้จะว่าไปแล้วเนี่ย 100% 3A ภูมิใจพอใจการชกของตัวเองสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ภูมิใจครับที่ตัวเองรู้สึกว่าร่างกายตัวเองยังได้อยู่ครับร่างกายคือว่ากลับมาคือยืนระยะได้ดีมากครับ
สามยกหมดไหมฮะ
ก็มีแผ่วๆนิดนึงครับ
<laughs> มีแผ่วนิดหน่อยแต่ก็ไม่ถือว่าจะหมดนะว่างั้น นะครับผมจุดที่ 3A จะต้องกลับไปแก้ไขเราจะต้องแก้อะไรอีก
น่าจะเป็นช่วงผมชอบเปิดหน้านิดนึง เพราะอาจจะไม่รัดกุมเท่าไหร่ถ้าจะชกคิกบ็อกซิ่งต้องหรือว่าชกในมวยไทยในนวมเล็กต้อง รัดกุมกว่านี้ครับ
นะวันนี้ชกในสไตล์คิกบ็อกซิ่ง
ครับ
นะฮะกับมวยไทยไม่เปรียบเทียบกันแล้วชอบแบบไหนมากกว่า
ก็ต้องเป็นมวยไทยแล้ว
ต้องเป็นมวยไทย
ครับผม
ต้องอยากจะใช้ศอกว่าเถอะ
ครับก็เกือบกับมีนิดนึงที่แบบ จังหวะเขาเข้ามา เกือบแล้วครับแต่ว่า
เกือบฟันแล้ว
ครับผมแต่ว่าหยุดได้ครับ คิดได้ครับ
ถ้าฟันเขานี่เป็นเรื่องเลยนะ
ครับ
นะครับผมนะ ถึงตอนนี้เราชกในเรื่องของ ONE เนี่ยมาก็พอสมควรแล้วล่ะนะครับเป้าหมายของ 3A ที่วางเอาไว้ยังไงฮะ เล่าฟังหน่อย
เป้าหมายที่ผมวางไว้ ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ
ยังไงฮะ
ใกล้เข้ามาแล้วผมฝันว่าผมจะกลับไปเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งก็ น่าจะใกล้เกินเอื้อมแล้ว
อยากจะกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
135 ปอนด์
125ครับ
เอา125นะฮะรุ่นนี้คิดว่าอุปสรรคขวากหนามเยอะไหมฮะ
มีพระจันทร์ฉายคนเดียวครับ
คนเดียวที่เล็งเอาไว้
ครับ
ถึงเวลาที่จะเจอเขาอย่าง
ว่าพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะ อยากจะฝากอะไรไปถึงพระจันทร์ฉายบ้างผู้ใหญ่พูดอะไรเขา
ก็ พระจันทร์ฉายน้องพี่ก็อยากขอ rematch น้องอีกสักครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าพี่ก็ยังคาใจ ในการชกกับน้องอยู่แต่ก็ ผมก็อยากจะ พิสูจน์กับน้องอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ในฐานะพี่เอเป็นเจ้าของแชมป์โลก2กติกาเหมือนกันตอนนี้นนท์ก็เป็นอยู่2กติกาถ้าพี่เอเลือกตอนนี้เนี่ยพร้อมจะไปชิงเส้นไหนก่อนครับ คิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยก่อนในความพร้อมของพี่ตอนนี้
ก็ได้ทั้งสองครับได้ทั้งสองครับเพราะว่า ในมวยไทยก็พร้อมครับแล้วก็คิกบ็อกซิ่งก็พร้อมครับ
ถ้าอยาก rematch ก็ต้องมวยไทย
ครับก็ได้ทั้งสองครับ
ได้ทั้งสองนะ
ไอ้ผมขอย้อนถามกลับไปหน่อย ในส่วนของการชกแบบคิกบ็อกซิ่งเนี่ยคือเอไม่ได้ชกคิกบ็อกซิ่งมานานกี่ปีแล้วครับ
ก็ไฟต์สุดท้ายที่ผมชก
ถึง 2-3 ปีไหม
2019มั้งครับ
2019อู้กี่ปีวะเนี่ย
5 ปี
ก็คือไม่ได้ชกมา 5 ปีแล้วในแบบคิกบ็อกซิ่งกับการกลับมาชกคิกบ็อกซิ่งในรอบ 5 ปีเป็นไงครับ มันยังไงมั่ง
ก็ยังมีที่แบบว่า มัน ยังอึดอัดนิดนึงครับยังอึดอัดนิดนึงยังแต่ก็ มันก็ถ้าว่าเป็นสไตล์ของผมอยู่แล้วที่ว่าเตะซ้ายแทงซ้ายหรือต่อยซ้ายก็ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายแต่เพียงแต่ว่าอาวุธที่ผมถนัดก็ศอกอีกหนึ่งผมก็หาก็ไม่ก็ยัง ติดติดขัดขัดอยู่ครับ
ตอนชกนี่ต้องท่องในใจว่าเฮ้ยอย่าใช้ศอก
ครับผม
<laughs>
ตอนที่ซ้อม
ใช้
ตอนที่วอร์มอยู่ข้างในผมยังเผลอศอกเลยครับ
โอเคไม่งั้นแน่นเลย
ครับ
เออ
แล้วใจอย่างนี้ดีกว่าถ้าให้ตัดสินใจให้ชิง จะชิงมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งถ้าวันนี้นะวันนี้ถ้าตัดสินใจตอนนี้อ่ะเขาบอกให้เลือก
มวยไทยครับ
มวยไทยอ๋อแสดงว่ายังรักมวยไทยอยู่ ยังคาใจอยู่
ครับ
โอเค
นะครับผมอ้าวท้ายนี้ครับ
อ่ะ
3A นะฮะวันนี้กองเชียร์ของ 3A เยอะมากทั้งมาในเวทีแล้วก็ที่บ้านคุณอยากจะฝากอะไรถึงพวกเขาบ้าง
ผมฝากขอบคุณครับที่ ฝากขอบคุณครับที่เชียร์ผมแล้วก็ดูแล้วก็ ให้กำลังใจผมมาตลอดครับแต่สิ่งสำคัญก็คือลูกกับเมียผมและครอบครัวครับอยู่ข้างหลังนั้นครับมาแล้วครับ
ไหนคนไหนเอาออกมาหน่อยมาดูหน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอ ไหน อ๋อนี่ไงครอบครัว
ก็ยังยืนยันนะครับว่าอายุ
3A ครับ
41 ปีไม่ใช่เป็นอุปสรรคในการชกมวยของ 3A
ครับผมไม่ใช่อุปสรรคครับเพราะว่าร่างกายผมคิดว่าก่อนที่ผมจะกลับมาชกใหม่ผมคิดว่าร่างกายผมยังไหวผมเลยตัดสินใจกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็อีกอย่างผมก็ เอาตรงๆผมก็อยากจะ กลับมาเพื่อที่จะหารายได้ ดูแล ลูกเมียครับดูแลลูกเพราะลูกต้องศึกษาอีกนานครับต้องมีอยากให้เขาเรียนสูงๆครับ
ครอบครัว อ่า
พี่เอฝากอะไรถึงนักชกรุ่นหลังหน่อยพี่ได้เป็นนักมวยไทยถือว่าน่าจะเป็น คนที่อายุเยอะสุดในวันเลยตอนนี้ฝากอะไรถึงน้องๆรุ่นหลังที่ชกอยู่ตอนนี้หนะครับ การดูแลรักษาร่างกาย
ก็ <laughs> การดูแลรักษาร่างกายผมก็ อันดับแรกที่ผม กลับมาก็คือผมใจล้วนๆครับใจที่ผมอยากกลับมาล้วนๆนะครับ ก็คืออยากจะกลับมาเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ ร่างกายตัวเอง อันดับแรกคือ ทุกคนต้องมีใจจริงๆครับที่จะ ในการชกมวยครับ
โอเค วันนี้ผมอยากจะถามหน่อยว่าเวลาชกเนี่ยวันนี้ชกเหมือนเป็นพระเอกเลย เห็นคู่ต่อสู้เป็นคู่ต่อสู้หรือว่าคู่ต่อสู้เป็น นักเรียนมาสอนให้เราสอน
ผมก็น้องเขา เก่งครับเก่งครับแล้วก็ เป็นนักมวยที่ทนจริงครับทนมากครับ ผมก็ ดีใจครับที่ชนะน้องเขาได้ครับ
โอเคโอเค
ครับผมไงครับขอให้โชคดีครับ 3A ครับ
ขอบคุณครับ
เอ้ยพี่รบกวนหน่อยเรียกลูกเมีย มาถ่ายรูปเมีย
พี่เอเมียพี่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แตงแตง
เอามาเนี่ยมาเนี่ย
ไม่ครับพี่สาวครับ
อ๋อพี่สาวเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
มีสองคนละลูกสาว
มาถ่ายรูปกันหน่อยมา
เรียนชั้นอะไรละ เรียนชั้นอะไร
ม.4 กับป.6 ครับ
เหรอเรียนที่ไหน
ที่บ้านที่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ไม่ก่อนที่ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
เข้ามานะเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ไม่ต้องอายอายทำไมลูก
เอามาเลยมาทั้งครอบครัวเลยนี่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 นะ
ขอโทษ
ในนี้เน็ตไม่ได้
มาแล้ว
คนนี้คน
คนนี้คนโตครับ
อ้าวมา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 
แล้วใกล้ไปใกล้พ่อตรงนั้นเออ
อยู่ใกล้พ่อหน่อยอยู่ใกล้พ่อหน่อยลูกเอ้ย
ไหนเอาสิตรงนี้
อ่า
ก็มาเชียร์ทั้งครอบครัวครับอย่าเพิ่งโอ้ยกดผิดขอโทษทีนะ
ต้องกรณี
แล้ว โอเค
เจี๊ยบละไปเถอะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
จะมาก
อะไรวะเดี๋ยว
สามีก็ยังซ้อมอยู่
เนื้อมาเรียนมาสอนมวยเขาอะว่าเข่า
คุณลูกถามนิดนึงเห็นคุณพ่อชกเนี่ยหวาดเสียวไหม
ใช่ป่ะ แต่เอาเขาแรงหน่อย
กลัวค่ะ
กลัว
กลัวพ่อโดนหมัด
กลัวทำไมกลัวพ่อโดนน็อกเหรอ
ตะโกนใหญ่เลย
โอ้ย
อย่าเพิ่ง ดีเหมือนกันสภาพ อ่ะนี่ลูกสาว 3A ครับลูกสาวคนไหนคนโต
คนนี้ค่ะขอเชิญลูก
เป็นไงวันนี้ดูพ่อเป็นไง
กลัว
กลัว
แล้วก็ตื่นเต้น
อะไร
กลัวพ่อแบบว่าเจ็บค่ะ
อ๋อกลัวพ่อเจ็บอ่ะแล้วลูกสาวคนเล็กอ่ะ
กลัวไหมลูกกลัวอะไรลูก
เป็นไง
กลัวอะไร
กลัวพ่อ แล้วเห็นพ่อชกนี่เป็นไง ชอบใจไหม ตื่นเต้นนะ
พูดเลยลูกพูดเลยไม่เป็นไรพูดเลยลูก
โอเค
คนไหนที่พี่เอจับเป้าให้ที่ลงในคลิปอะ
อันนี้
อ๋อคนนี้
คนเนี้ย แล้ว จะต่อยมวยไหมเนี่ยหรือไม่ต่อย
ไม่
ไม่อะ
ไม่ต่อยไม่อยากให้ลูกเจ็บ
แค่สอนป้องกันตัวนะ
ในอย่างพ่อส่วนใหญ่จะเป็นไงรักลูกไม่อยากให้ลูกเจ็บแล้วเป็นไงครับ
ค่ะ
ภรรยา
ค่ะ
ไปดูแล้วเป็นไง
ดีใจมากเลยค่ะภูมิใจที่เขากลับมาได้เขาพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าเขาแบบทำได้อะค่ะเขาอายุเยอะแล้วแต่เขาดูแลตัวเองดีมาก
นะ ไม่
ภูมิใจอะค่ะ
ไม่กลัวเขาเจ็บเลยเลย
ก็กลัวนะคะมีอยู่ยกอะไรยกไหนนะยกหนึ่งหรือยกไหนอะที่โดนหมัดอะ
ยกหนึ่งอ่ะ อ๋อแล้วโดนหมัดฮะ
ก็มีแบบ กลัวอยู่นะคะ
ก่อน
อ๋อ
ตอนที่พี่เอเลิกไปแล้วจะกลับมาชกนี้ได้ปรึกษาได้คุยอะไรมั้ง
ตอนนั้นเขาพักนะคะตอนที่ก่อน
ครับ
ที่หายไปอะค่ะเขาพักเขาก็แบบ เหมือนแบบใจเขามันเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะเรา
ยังเรียกร้อง
โดนน็อกค่ะตอนโดนน็อก ไปเขาใจเขาแบบ ไม่อยากกลับมาค่ะแล้วเขาก็มีอาการบาดเจ็บเวลาซ้อมเขาก็เจ็บอะค่ะก็เลยเขาบอกว่าก็เลยปรึกษากันว่างั้นพักไปก่อนก็เลยให้เขาพักค่ะก็เลยพักไปพักมาเขาเลยรู้สึกว่าหัวใจเขาอะมันอยากกลับมา
อ๋อ อืม อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยว ลองดูเขาก็ลองซ้อมดูก่อนค่ะทีนี้ร่างกายเขาได้แล้ว เวลาซ้อมไปอาการบาดเจ็บของเขาก็ไม่มีอะค่ะมันเหมือนมันพร้อมทั้งใจแล้วก็ร่างกายของเขาก็เลยสนับสนุนเขาก็เลย
ครับ
อืม
เต็มที่เลยอะบอกเขาเอาให้สุดๆเลยพี่รอบสุดท้ายแล้วมันเขาอายุเยอะแล้วใช่ไหมคะรอบนี้ก็คงสุดท้ายแล้วคือแบบลุยให้สุดๆไปเลยอะค่ะ
อืม อ่า
ก็
การกับ
ค่ะ
การที่พี่เออยู่ภูเก็ตแล้วก็ทางภรรยาอยู่บุรีรัมย์นะหรือว่า
ภรรยาไปดูแล
อยู่ไปดูแลด้วยไฟนี้ใช่ไหมหรือว่า
ทุกไฟ
ทุกไฟเลยก็ถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญเลย
ค่ะ
อืม
สองไฟต์ที่แล้วกับไฟต์นี้ค่ะ
มีอะไรที่เป็น หมากเด็ดในการพูดให้พี่เอกำลังใจในการขึ้นชกไหมครับแต่ละไฟเนี่ยหรือว่าที่ทำมาอย่างนี้โดยตลอดนะ
ก็บอกให้เขามั่นใจในตัวเองอะค่ะอันดับแรกก็บอกว่ามั่นใจในตัวเองแล้วก็แบบไม่ต้องแบบยังไงอะ คือถ้าเรามั่นใจในตัวเองแล้วอะค่ะมันก็ทำได้ดีอะค่ะก็คอยบอกเขาตลอดให้สู้แล้วก็
อืม
คือแบบยังไงอะ
ภูมิใจเลยในผู้ชายที่ชื่อ 3A ไหมครับ
ก็ภูมิใจมากนะคะเขาก็เป็นพ่อที่ดีของลูกแล้วก็เป็นสามีที่ดีมาตลอดก็แต่งงานกันมา17 ปีแล้ว
คิด
อ่า
ก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะ
และคิดว่า 3A จะกลับไปยิ่งใหญ่เป็นแชมป์โลกได้อีกครั้งไหมครับในมุมมองของพี่
อืม
มั่นใจนะคะ
อืม
หนูมั่นใจค่ะบางคำคอมเมนต์ก็ว่าเขาอายุเยอะแล้วแล้วก็ แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรามาอยู่เพิ่งมาหลังๆนี่ที่หนูได้ใกล้ชิดเขาจริงๆมาดูแลเขาจริงๆอะค่ะหนูก็สังเกตอาการของเขาอะสังเกตเวลาเขาซ้อมมวยเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
อืม
เขาเหมือนอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะคะอันนี้ไม่ได้แบบพูดเวอร์เวอร์ <laughs> เขาแข็งแรงมากค่ะ
อ่า
ครับ
แข็งแรง
โอเค โอเค
พี่เอ พูดอะไรถึงคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกัน17 ปีฮะ
น้ำตาจะไหลอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> น้ำตาจะไหล
เหมือนมีอะไรนะแล้วก็แบบพูดถึง
อ่า
sensitive กับครอบครัว
ว่า
เข้าเกี่ยว
อ่า
พูดถึงลูกอย่างเงี้ยน้ำตา
ครอบครัวผม
จริงๆพอเขาพูดแล้วเขาบอกว่ารู้สึกว่าเขารักแล้วก็เป็น
ไหล เมื่อ
อ่า
ห่วง
ตอนที่นัก
อยากจะสร้างอนาคต
พี่นักข่าวไปสัมภาษณ์อะเนาะโทรไปเขาก็ร้องเวลาสัมภาษณ์เกี่ยวกับลูกเวลาเขาถามอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สัมภาษณ์เรื่องอื่นไม่เป็นไรแต่สัมภาษณ์
แต่เรื่อง
สัมภาษณ์
เรื่อง
หนูก็
ครอบครัว
ลูก
ตกใจหนูว่าเอ้าทำไมเป็นไรเขา
ไม่ได้ครับ
อ๋อแสดงว่ารักแล้วเป็นฝากอนาคต
อ่ะก็
เหมือนว่า
อยู่ที่เรา
ก็คือกลับมาสู้เพื่อครอบครัว
ว่ารอบนี้ก็คือทำเพื่อลูกอะค่ะ
อืมสู้เพื่อครอบครัวจริงๆโอเค
กลับมารอบนี้ก็เพื่อลูกอะค่ะโดยเฉพาะเลยอันดับหนึ่งเลยก็เพื่อลูก
อ่า ไม่ ปกติคนมีเป้าหมายนี่เขาจะดีทำดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนี่ครอบครัวของ 3A ครับน่ารักมากครับ
อ่า <laughs> คนนี้เตะเป้าเก่งนะไม่ต่อยแล้ว
คนนี้ตอนเด็กๆชอบนะคะแต่พอโตมาแล้วไม่เอาแล้ว
<laughs> ตอนเด็กๆเห็นคลิปอยู่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายกับครอบครัวนิดนึงครับ โอเคสวัสดีครับผม
เอบอกเรื่องอื่นได้
สวัสดีค่ะ
พี่เอแนะนำครอบครัวหน่อย
เรื่องครอบครัวไม่ได้
ครับผม
มีใครบ้าง
อันนี้คือลูกคนเล็กครับชื่อน้องออมสินครับ
น้องออมสิน
คนโตครับชื่อน้องพิมพ์
กำลังโชคดียกสองแล้ว
อ่า
แล้วก็ภรรยา
ยังหมดยกเหลือยกเดียว
ชื่อน้องแตงโม
น้องแตงโม <laughs> ชื่อน้องน้องทุกคนนะ
ครับผม
โอเคครับไฟล์นี้เป็นไงบ้างภูมิใจไหมคุณพ่อ